เฮฮาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะพาน้องๆเฮฮาภาษาไทยกับเรื่องภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทยด้วยกันขอรับ น้องๆขอรับคำภาษาอังกฤษที่นำมาใช้ในภาษาไทยมักเขียนไม่ใส่รูปวรรณยุกต์นะขอรับ แต่เมื่อออกเสียงต้องออกเสียงให้คล้ายคำเดิมของภาษาอังกฤษนะขอรับ และต้องออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของภาษาไทยด้วย ถ้าน้องๆสงสัยว่าทำไมเราจึงนำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทย พี่ไทยมีคำตอบให้แน่นอนขอรับ คำตอบก็คือ เพราะว่าคนไทยได้นำสินค้าหลายๆอย่างจากต่างชาติเข้ามามากมาย จึงทำให้การติดต่อกันต้องนำภาษาชาวต่างชาติมาใช้ในภาษาไทย เราเรียกคำเหล่านี้ว่าคำทับศัพท์นะขอรับ กระดานวิเศษมีคำตัวอย่างภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทยให้ดูด้วยนะขอรับ คำแรกคือคำว่าคอมพิวเตอร์ คำว่า read คำว่า send คำว่า bar คำว่า เบียร์ คำว่ากีตาร์ คำว่าเชียร์ คำว่าฟรี คำว่า แฟลต คำว่า draft คำว่า บล็อก และคำสุดท้ายคือคำว่า บรอนนะขอรับ พี่ไทยอ่านให้ฟังแล้ว น้องๆลองไปฝึกอ่านด้วยนะขอรับ อ้อพี่ไทยว่าเรามาอ่านคำในภาษาอังกฤษที่น้องๆเจอบ่อยๆกันก่อนดีกว่านะขอรับ เอ คำนี้เป็นกีฬาโปรดของใครบ้างขอรับ ฟุตบอล ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ อ่านว่า ฟุตบอลนะขอรับ คำว่า คอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ ซึ่งอ่านว่า คอมพิวเตอร์ คำว่า เทป เป็นภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้นะขอรับ อ่านว่า เทป คำว่า แบดมินตัน ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ และอ่านว่า แบดมินตัน คำว่า แบงค์ เป็นภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้นะขอรับ อ่านว่า แบงค์ คำสุดท้ายคือคำว่า กีตาร์ เป็นภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ เราอ่านว่า กีตาร์ขอรับ เป็นเด็กไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะขอรับ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษลาแล้ว สวัสดีขอรับ